สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมครับคลิปนี้เราก็มาพูดคุยกันหลังเกมครับกับทีมชาติไทยที่ต้องพบกับอินโดนีเซียทีมพลังหนุ่มนะครับอินโดนีเซียก่อนเริ่มเกมเนี่ยแฟนบอลอินโดนีเซียก็โชว์การดิบเถื่อนเลยครับคือทุบรถบัสของนักกีฬาไทยเราก่อนที่จะเข้าสนามนะครับเถื่อนมากสำหรับอินโดนีเซียเรียกได้ว่าข่มขวัญกันตั้งแต่ยังไม่เริ่มเกมเลยการไปเยือนอินโดนีเซียเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับไทยเราเกมนี้เป็นเกมที่ยากมากครับสำหรับทีมชาติไทยของเราเพราะว่าอินโดนีเซียเองก็ทำการบ้านมาเต็มสูบนะครับตั้งรับแบบเหนียวจริงๆไทยเรากว่าจะเจาะได้เนี่ยเป็นเรื่องยากมากซึ่งมาโน่ โพลกิ้งเนี่ยก็มาในระบบ 4-5-1 ครับเน้นกองกลางแล้วก็แผงแนวรุกซะส่วนใหญ่โดยหน้าเป้าเนี่ยก็ส่งธีรศิลป์แดงดาครับยืนคนเดียวเลยส่วนตรงกลางเนี่ยมี 5 คนครับประกอบไปด้วยบดินทร์ผาลาสารัชอยู่เย็นชนรงค์พรหมศรีแก้วกฤษดากาแมนและก็เอกนิษฐ์ปัญญาส่วนในรับ 4 ตัวครับก็มีทั้งฝั่งของสารักษ์สศลักษณ์ไหประโคนธีรทรบุญมาทันพันษาเหมวิบูลย์แล้วก็สุพนันท์บุรีรัตน์และผู้รักษาประตูก็เป็นกิติพงษ์ภูแถวเชือกที่ครึ่งแรกเนี่ยเกือบให้ของขวัญฝั่งอินโดนีเซียนะครับจ่ายไปติดแต่ว่าโชคดีที่กองหน้าเขายิงไม่ตรงกรอบจังหวะนั้นไม่น่าเชื่อครับว่าจะยิงออกได้สำหรับผู้เล่นอินโดนีเซียเกมนี้มาพูดถึงครึ่งแรกกันก่อนครับครึ่งแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าอินโดนีเซียแพ็กกันแน่นและสิ่งที่เขาทำการบ้านมาดีก็คือเกมริมเส้นที่อินโดนีเซียเนี่ยทำได้ดีมากครับปิดเกมริมเส้นเราอยู่เลยทั้งฝั่งของบดินทร์ผาลาและก็ฝั่งของเอกนิษฐ์ปัญญาซึ่งนัดนี้เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยในครึ่งแรกนะครับอินโดเองก็มาแพ็คแน่นและก็เกมโต้กลับของอินโดเนี่ย อันตรายมากครับถ้าเราจ่ายพลาดนิดนึงโดนสวนทันทีอย่างธีราทรเนี่ยก็จ่ายพลาดหลายจังหวะอยู่แล้วก็โดนสวนแต่ว่าโชคดีครับที่อินโดเขาไม่คมพอจังหวะเน่งๆก็เยอะนะครับแต่ว่าจบไม่ได้สำหรับอินโดนีเซียส่วนเราเองครึ่งแรกโอกาสยิงน้อยมากครับโอกาสยิง4ครั้งแต่ว่าไม่เข้ากรอบเลยซึ่งเท่ากับอินโดนีเซียครับอินโดนีเซียก็ยิง4ครั้งเข้ากรอบไป1แต่ว่าอินโดนีเซียก็จะเน่งๆกว่าเราหน่อยยิงโล่งๆแต่ว่าออกไปโดยเกมนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับในครึ่งแรกก็เป็นฝั่งของธีราทรที่คุมจังหวะเกมจ่ายซ้ายจ่ายขวาสวิตช์ซ้ายขวาเนี่ยเป็นธีราทรที่คอยคุมจังหวะให้กับทีมครับซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีครับในช่วงครึ่งแรกแต่การที่จะเจาะทางฝั่งของอินโดได้เนี่ยไม่ง่ายโดยเฉพาะพื้นที่ตรงกลางสนามเนี่ยอินโดแพ็คแน่นมากครับไล่บอลทุกจังหวะและเกมโต้กลับของเขาก็อันตรายด้วยฝั่งซ้ายขวาเนี่ยเร็วทั้งคู่ครับและอีกจุดหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือผู้เล่นอินโดเล่นหนักเข้าหนักจังหวะตันกันเนี่ยเราจะต้องนอนตลอดครับเพราะว่าอินโด เล่นหนักมากคือตันแต่ละทีเนี่ยเขาไม่ปล่อยให้เราไปได้เลยทั้งบอลทั้งคนอย่างบดินทร์ผาลาที่หลุดไปก็โดนเสียบอย่างธีรศิลป์ก็โดนเข้าหนักอีกนะครับคือแต่ละจังหวะเราเสียเปรียบมากมาโน่ โพกิ้งก็ โวยกันหลายจังหวะเลยกับจังหวะที่เราโดนเสียบโดนเข้าตันหนักซึ่งก็เป็นธรรมดาของอินโดครับเขาใช้ระบบนี้อยู่แล้วระบบเกาหลีใต้ระบบซินแตยังก็เล่นหนักอยู่แล้วคล้ายๆกับเวียดนามครับที่เล่นหนักแล้วก็จะใช้จังหวะโต้กลับก็ถือว่าเรายังโชคดีครับที่ครึ่งแรกเนี่ยไม่โดนขึ้นนำแต่เปอร์เซ็นต์การครองบอลเราครองบอลดีกว่าครับครองบอลมากถึง 69% แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแดนตัวเองซะส่วนใหญ่และก็ตรงกลางสนามที่สวิตช์บอลไปมาส่วนฝั่งของอินโดเนี่ยครองบอล 31% แต่เขามีจังหวะโต้กลับและก็มีจังหวะเสียวๆหลายลูกครับคือครึ่งแรกก็ต้องยอมรับว่าผู้เล่นหลายๆคนของเราก็ ยังตื่นกับสนามยังตื่นกับกองเชียร์ของอินโดอยู่นะครับอย่างชัยรงค์เนี่ยแทบไม่มีจังหวะได้บอลเลยได้บอลก็น้อยมากเกมนี้โดนส่งมาแทนอดิศักดิ์ไกรษรนะครับชัยรงค์เองก็ยังเล่นไม่ได้ในช่วงครึ่งแรกเพราะว่าพื้นที่น้อยด้วยพื้นที่ตรงนั้นผู้เล่นอินโดเนี่ยแพ็กกันแน่นนะครับทำให้ครึ่งแรกก็ยังเสมอกันอยู่0-0ส่วนครึ่งหลังเนี่ยเหมือนมาโน่ โพลกิ้งเองก็เริ่มที่จะเห็นจุดอ่อนของเราครับก็คือผู้เล่นเกมรุกเนี่ยส่งลงไปเยอะเกินไปแต่ว่า ผู้เล่นที่ต้องสร้างสรรค์เกมเนี่ยมีน้อยเพราะอินโดนีเซียเองเขาตรงกลางแน่นครับทำให้มาโน่ โพลกิ้งเนี่ย เลือกที่จะเปลี่ยนชานรงค์ออกแล้วก็ส่งสรวัตรเดชมิตรลงมาแทนแล้วก็เพิ่มมิติในเกมเพราะว่าสรวัตรเองก็เป็นผู้เล่นที่มีคลาสคนหนึ่งเลยแต่ว่าเล่นได้เพียง5นาทีเท่านั้นครับอินโดนีเซียก็มาได้ประตูขึ้นนำก่อนจากจังหวะจุดโทษจังหวะนั้นเนี่ยเขายิงมาโดนมือธีราทรครับเป็นการบล็อก แล้วบอลเนี่ยไปโดนมือผู้ตัดสินก็เป่าให้จุดโทษแบบไม่ลังเลเลยซึ่งเริ่มเกมมาได้เพียง5นาทีเท่านั้นครับเราก็โดนอินโดเนี่ยยิงขึ้นนำจากลูกจุดโทษโอ้โหจังหวะนั้นเนี่ยกล้องสั่นกันเลยทีเดียวครับเพราะว่ากองเชียร์อินโดนีเซีย ดีใจกันใหญ่เลยครับหลังจากที่ได้ประตูขึ้นนำเรากล้องเนี่ยสั่นเหมือนกับนัดที่เราเนี่ยตีเสมออิรัก 2-2 ในปี 2018 มั้งถ้าจำไม่ผิดแต่เกมนี้แฟนอินโดเนี่ยส่งเสียงเชียร์กดดันเรามากนะครับขนาดว่าเราดูในสนามเนี่ยก็ยังกดดันแทนนะเพราะว่าเสียงเชียร์ดังมากแล้วอินโดก็เชียร์โหดด้วยครับทั้งนอกสนามในสนามมีลูกหนักลูกตันแล้วผู้เล่นของเขาก็ยิ่งได้ใจครับได้ใจแฟนบอลแล้วก็แฟนบอลเนี่ยเชียร์ได้ใจด้วยทำให้หลังจากที่เขาได้ประตูขึ้นนำเขาก็เล่นดีอยู่เรื่อยๆโต้กลับมาได้หลายๆจังหวะโอกาสยิงเนี่ยก็เยอะแต่อินโดก็จบสกอร์ไม่ได้เองครับเรียกได้ว่าไม่คมพอซึ่งหลังจากที่เราเสียประตูเพียงแค่ 12 นาทีเท่านั้นครับสรวัตรเดชมิตรเองก็มาโดนใบแดงจากจังหวะที่ไปตัดเกมรุกผู้เล่นอินโดจังหวะนั้นไม่ตัดก็ไม่ได้ครับอินโดเนี่ยหลุดไปแล้วซึ่งก็น่าเห็นใจครับสรวัตรลงมาได้เพียง 16 นาทีเท่านั้นก็โดนใบแดงและออกจากสนามไปเจ้าตัวก็ต้องยกมือขอโทษเลยครับหลังจากที่โดนใบแดงโดยถ้าดูจากรูปเกมแล้วเราก็เป็นรองอยู่ในตอนนั้นเป็นรองทั้งเรื่องของผู้เล่นและก็เรื่องของสกอร์และอินโดเองก็ยิ่งมั่นใจครับยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจวิ่ง press เรากดดันเราจนมาโน่ โพลกิ้งเนี่ยต้องเลือกที่จะถอดธีรศิลป์ออกแล้วก็ส่งอดิศักดิ์ไกรษรลงมาแทนเพราะว่าครึ่งหลังธีรศิลป์เนี่ยเหมือนโดดเดี่ยวครับยืนคนเดียวแล้วก็โดนเกมรับของอินโดเนี่ยไล่ประกบถึง2คนทำให้จังหวะได้บอลเนี่ยน้อยแล้วการเคลื่อนที่หรือว่าการหาพื้นที่ของธีรศิลป์ก็น้อยด้วยถ้าจะให้ไปวิ่งเยอะๆเนี่ยไม่ไหวครับก็เลยส่งอดิศักดิ์ไกรษรลงมาแทนและอดิศักดิ์เองฟิตอยู่แล้วครับคนนี้แล้วก็ครองบอลดีด้วยนัดที่แล้วก็ทำ1ประตูและเกมนี้เองเขาลงมาก็มีส่วนให้กับทีมได้ประตูตีเสมอด้วยโดยครึ่งหลังเราก็เปลี่ยนมาเล่นระบบ 4-4-2 ครับโดยใช้เอกนิษฐ์ปัญญายืนคู่กับอดิศักดิ์ไกรษรซึ่งการที่เราเปลี่ยนระบบการเล่นแบบนี้ทำให้เกมของเราเนี่ยดุดันมากขึ้นครับและสุดท้ายเราก็มาได้ประตูตีเสมอจากสารัชอยู่เย็นในนาทีที่ 79 จังหวะนั้นเนี่ยเป็นอดิศักดิ์ไกรษรครับที่ไปแย่งบอลมาได้ด้วยความขยันแล้วก็จ่ายมาให้กับพีระดล แล้วพีระดลเนี่ยก็ส่งต่อมาให้กับสารัชอยู่เย็นยิงนอกกรอบเขตโทษครับจังหวะนั้นและบอลก็ฉลับเข้าประตูไปแบบสุดสวยเลยตอนนั้นเองเสียงเชียร์ก็เริ่มเงียบแล้วครับไทยเราก็เริ่มที่จะเล่นมั่นใจมากขึ้นตั้งเกมได้มากขึ้นถึงแม้ว่าตัวผู้เล่นเนี่ยจะน้อยกว่าแต่การครองบอลส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเราครับที่ครองบอลได้มากกว่า อินโดนีเซียก็ยังเล่นแบบเดิมครับรับและโต้กลับใช้ผู้เล่นริมเส้นที่มีความเร็วโดยมาโน่เองก็ยังแก้เกมครับก็คือไม่โจมตีเกมริมเส้นแล้วซึ่งการที่ถอดบดินทร์ผาลาออกเนี่ยทำให้เราเล่นเกมแดนกลางมากขึ้นครับแล้วก็สร้างสรรค์จังหวะโอกาสมากขึ้นซึ่งหลังจากที่เราได้ประตูตีเสมอเราก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ช่วงท้ายเกมก็มีฟึดฟัดกันอยู่นะครับซินแต่ยังเองก็มีอารมณ์ครับมาโน่โพกิ้งเองก็มีอารมณ์ แล้วผู้เล่นของทั้งสองฝั่งเนี่ยก็เริ่มดุเดือดครับในช่วงท้ายเกมอินโดเนี่ยเริ่มเล่นหนักอดิศักดิ์เนี่ยโดนอยู่หลายครั้งครับกับการเข้าปะทะกองหลังอินโดเกิดมีเรื่องกันอยู่หลายครั้งครับเกมนี้เนี่ยสุดมันทั้งในสนามและก็นอกสนามเลยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเกมชาเอาละครับส่วนคลิปนี้ครับเอ็ดก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการพูดคุยหลังเกมสรุปหลังเกมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับคุยหลังเกมในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ